สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปดูนะคะว่าหน่วยนี้คุณครูจะจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ค่ะ หน่วยที่ 6 นี้นะคะ ก็เป็นเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ เด็กๆเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ รสชาติของอาหารนะคะ สุขนิสัย และมารยาทในการรับประทานอาหาร ประโยชน์ของอาหาร วิธีประกอบอาหาร และการประกอบอาหารต้มจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ การประกอบอาหารต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนี่ย ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนคุณครูก็จะสอนทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็ เตรียมวัตถุดิบมาทำที่โรงเรียนนะคะ แต่เนื่องในสถานการณ์แบบนี้คุณครูก็จะไม่ได้สอนเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวตามคุณครูไปดูเลยค่ะว่าอาหารหลัก 5 หมู่ของเราเนี่ยมีหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อาหาร 5 หมู่ประกอบด้วยนะคะ หมู่ที่ 1 ก็จะเป็นประเภทของโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยก็จะได้แก่จำพวกเนื้อสัตว์ เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา ได้หมดเลยนะคะ นม ไข่ พวกนี้จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ และเข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ อันนี้คือหมู่ที่ 1 นะคะลูกๆ ค่ะ หมู่ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นหมู่คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะได้แก่แป้งต่างๆนะคะ เช่น ข้าว แป้ง เผือกมัน น้ำตาล อาหารหมู่นี้ จะให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ค่ะ มาดูหมู่ที่ 3 กันนะคะ หมู่ที่ 3 ของเราก็จะได้แก่พวกจำพวกเกลือแร่ต่างๆนะคะ เกลือแร่ต่างๆเนี่ยจะได้จากผักเป็นส่วนมากนะคะ ก็จะได้จากพืชผักต่างๆ ผักพวกนี้จะช่วยเสริมสร้างการ ทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะ ทั้งการขับถ่าย ต่างๆนะคะ วิตามินหมู่ที่ 4 ก็จะอาจจะได้แก่วิตามินนะคะ อาหารหมู่ที่ 4 ของเรานะคะ ได้แก่ผักผลไม้ต่างๆ เหมือนกับเกลือแร่นะคะ เพื่อเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะ เด็กๆชอบทานผลไม้กันไหมคะ ทานเยอะๆจะมีประโยชน์กับร่างกายนะคะ หมู่ที่ 5 หมู่สุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารหมู่ที่ได้แก่ไขมันนะคะ ไขมันของเราเนี่ยก็ได้แก่น้ำมัน และไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ ซึ่งจะทำให้พลังงานและสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ น้ำมันเราได้จากพืช พืชคืออะไร ก็คือน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันปลานะคะ แต่น้ำมันที่ได้จากพืชคืออะไร น้ำมันมะพร้าว น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันปาล์มนะคะ พวกนี้คือน้ำมันที่ได้จากพืชนะคะ ค่ะ และเราก็จะพาเด็กๆไปทำใบงานใบความรู้นะคะ ใบงานหน่วยที่ 5 ของเราเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่ อาหารให้ตรงกับอาหาร 5 หมู่ของเรา เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะว่าหมู่ที่ 1 โปรตีน โปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะได้แก่อะไรบ้าง เกลือแร่ วิตามิน ไขมัน เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวลองมาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เด็กๆลอง โยงเส้นจับคู่รูปภาพได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยให้เด็กๆดูนะคะว่าอาหารหมู่ที่ 1 โปรตีนของเราได้แก่อะไรครูบอกไปแล้วนะคะว่าเนื้อสัตว์ นะคะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้เกี่ยวกับแป้งใช่ไหมคะ ลองดูซิตรงไหม ทำถูกไหมคะ อาหารหมู่ที่ 3 เกลือแร่นะคะ เกลือแร่เนี่ยครูบอกว่าได้จากอะไรเอ่ย ผักใช่ไหมคะ ผักใบเขียวต่างๆนะคะ พวกนี้จะทำให้ระบบลำไส้ของเรา ขับถ่ายคล่องขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปหมู่ที่ 4 วิตามิน นักเรียนทำถูกไหมเอ่ย วิตามินได้แก่ผลไม้ต่างๆนะคะ และหมู่ที่ 5 หมู่ไขมันได้แก่อะไรเอ่ย ค่ะทำถูกไหมคะเด็กๆครูก็เสียดายนะคะที่เราไม่ได้เรียนที่โรงเรียน ถ้าเราเรียนที่โรงเรียนเราก็จะได้ทำอาหารนะคะเป็นแกงจืดเต้าหู้หมูสับของเรานะคะ ก็ สัปดาห์นี้ ก็ครูลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ